Okay, let's go.
สาย touring สายลุยต้องไม่พลาดเลยนะครับสำหรับ F แปดร้อย คันนี้นี่รถคันนี้จดปี สองพันสิบหก เลขไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโล เอาพาลาไปที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สภาพสวยพร้อมลุย พร้อมออกทริปนะครับนี่ เรามาดู ไฟหน้าสวยๆครับ มีการ์ดให้ครบ ไฟสปอตไลท์ สี่ ดวงนะครับ ยางใหม่ๆกันเลยคันนี้ crash bar รอบคันนะครับ นี่เครื่องยนต์สวยๆ ปี๊บหลัง สาม ใบมีให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบพร้อมลุยจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆ ตอนนี้เพียบเลยนะครับ จัดส่งรถให้ถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike นะครับ